มาถอดอุปกรณ์นะครับ เป็นลายปริ้นสองหน้านะครับ เป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้มันเสีย พอร์ต ยู เอส บี ขยายนะครับ ผมใช้อยู่แล้วก็มันกดไม่ติดล้างแล้ว นี่ครับ มันกดไม่ติด มันต้องแบบย้ำๆอย่างนี้ ใช้น้ำยานะครับ ก็ ไม่เป็นผลนะครับ เนี่ยจะต้องถอดออก ทีนี้มันจะถอดออกยังไงนะครับ เนี่ย จะใช้ตัวนี้ ดูดเลยไหมนะครับ เพราะว่าถ้าดูดแล้วส่วนใหญ่มันจะล่อนนะครับ ความร้อนนะ พอมันยังไม่ทันเห็นมันยังไม่ทันจะละลายดีมันก็ดูดขึ้นมานะครับ มันจะล่อน ตะกั่วนะครับ มันจะอยู่ ฝั่งของขานี้ด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ในฝั่งนี้ด้วยนะครับ มันจะไหล ลงไปในรูอ่ะ เราดูดก็คือเราดูดไม่หมดนะครับ ทีนี้มันมีวิธีการถอดอยู่นะครับ แล้วก็ มีตัวนี้นะครับ เป็น C C ตัวไลท์ตัวนี้ครับ ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับว่ามัน มันจะมีนะครับ ตรงนี้มีตะกั่วด้วยนะครับ ข้างล่างก็มีตะกั่วด้วยนะครับนี่ เปลี่ยน C สองตัวนี้นะครับ มันจะทำไงบ้างก็คือเราต้องใช้นะครับ ใช้ ตะกั่วนะครับ ตัวที่เรียกว่าตะกั่วถอด ก็คือตะกั่ว ของเรานี่แหละนะครับ ที่หาซื้อโดยทั่วไปที่ผมใส่สีเขียวนี่ไม่คือไม่ให้มันกิ้ง ตรงนั้นเองงั้นเดี๋ยวมันกิ้งนะ ก็เวลาทำมันก็ไม่ยากนะครับ มา อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถอดมันออก ตัวอันดับแรกเลยเนี่ยก็ต้อง นะครับ ต้องใส่ตะกั่วลงไปก่อนนะครับ ตรงจุดที่เราจะ ถอดนะครับ อันดับแรกครับใส่ฟักลงไปก่อนนะ ครับ ฟักอะไรก็ได้ครับถอดออก เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องล้างออกนะครับ เอาใส่ไป เราจะยังไม่ใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ที่ดูตะกั่วเนี่ยไว้ใช้ทีหลัง ถ้าใช้เลยเนี่ย ปัญหาคือมันจะดูดไม่ขึ้นนะ เพราะว่าตะกั่วเนี่ยมันน้อยเกินไป พอมันน้อยเกินไปเนี่ย เวลาเราฝืนทำเนี่ยครับ เวลามันดูดขึ้นมาเนี่ย มันเอาปีนขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ต้องใช้นะครับ เติมตะกั่วให้เยอะๆลงไปเลยนะครับ เติมตะกั่วลงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ เปลืองนะครับ ดีออกมาซ่อมนะครับ ผมก็จะเติมมันแบบนี้เยอะๆ แล้วก็นะครับ เดี๋ยวก็จะดันมันลงไป เห็นไหมครับ มันเริ่มกระดุกกระดิกแล้ว นะมันก็จะร่วงหลุดลงไปเองเห็นไหมครับ
ทีนี้นะครับ ก็เหลือจากการเอาตะกั่วออก
มา
ที่เหลือ
ทีนี้เจ้ารูที่เหลือ
มันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับ เราก็ต้องดูดฝั่ง นี้ออกไปก่อนนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับนี่ แล้วปริ้นมันจะไม่ร่อนนะครับ ถ้ามันมีขาอุปกรณ์เนี่ยส่วนใหญ่ที่มันมีปัญหาคือ ความร้อนมันไม่ถึงนะครับ แล้วคุณก็ดูดไปเนี่ยมันยังไม่ทันจะร้อนดีนะคุณก็ดูดปุ๊บ มันก็เลยเอาขาขึ้นมาด้วยนะครับ มันเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม ปริ้นถึงร่อนนะครับ เราทะลุทุลักทุเลหน่อยนะครับ กล่องมันเล็ก ถ้ามีสวิตช์หลายๆขาก็จะทำแบบนี้นะครับ มีสักสามสิบขาสี่สิบขาผมก็ทำยังก็เอาออกได้ ก็จะเป็นพินฮาร์ดดิสก์ ครับ หรือจะเป็นพินอย่างอื่นก็แล้วแต่ครับที่มันเรียงกันมาอย่างเงี้ย คุณก็ใช้วิธีนี้แหละครับ ค่อยๆเอาออก แต่ว่ามันยาวๆเนี่ยบางทีต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆแซะ แล้วก็ใช้ตะกั่วเลี้ยง มันก็จะออกมานะครับ ทีนี้ตะกั่วเนี่ย มันจะล้นไปอยู่อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้นะครับเนี่ย ก็ทำเหมือนกันนะครับ ดูดมันออกนะครับ ถ้าอันไหนที่มันยังตันๆอยู่เนี่ย ก็แค่เอานะครับ ปลายหัวแรงแล้วก็ ครับดูดมันขึ้นมานะครับ พอปลายหัวแรงที่จอเนี่ยต้องมีระยะเวลานิดนึงดูด้วยนะว่ามันน้ำตะกั่วมันเหลวหรือยังถ้าเหลวแล้วก็ กดที่ดูตะกั่วนะครับ มันก็จะขึ้นมา หลังจากแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ผมก็ทำแบบนี้ ในการถอด เดี๋ยวจะมาถอดไอ้พวกซีกระป๋องนี่นะครับ พวกซีอิเล็กโทรไลต์อ่ะ มันถอดบางทีขามันจะห่างนิดนึงนะครับ ถ้ามันอยู่ในวงจร เราก็ส่วนใหญ่จะใช้อะไรครับ บางทีไม่ได้ เอาตะกั่วนะครับ เอาลงไปบนชิ้นงานก่อนนะ เอาหัวแรงเนี่ยเข้าไปลุยเลยทาฟักแล้วก็ดูด บางทีมันดูดไม่ขึ้นนะ เพราะตะกั่วมันน้อยไป เดี๋ยวเอาขามันมานะครับ มาต่อ เอามาใส่นะครับ ก็ใส่ลงไปธรรมดานะเนี่ย อาจจะจับมันนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยว บัดกรีเข้าไปนะครับนิดนึงนะครับ เอาพอมันอยู่ ให้พอมันอยู่นะครับ แล้วเราก็จะบัดกรีมันนะครับใช้ตะกั่ว บัดกรีตามปกตินะครับตรงนี้ ส่วนใหญ่นะครับที่ มันจะมาล่อนอยู่นะคือตอนถอด แล้วก็คือเราถอดไปถอดมาคือเราชอบโยก โยกตัวมันนะนี้ปิ้นมันก็ ติดกับขาอุปกรณ์อยู่แล้วนะเพราะมันยังไม่หลุดอ่ะ ยกไปยกมามันก็หลุดติดขาคุณมานะ แล้วมันจะมีวุ่นวายคือการต่อขามันนะครับถ้ามันหลุดไปเยอะๆซึ่งตอนแรกๆผมก็เป็นนะ เออแล้วผมก็มาเห็นช่างหลายท่านแล้วก็ทำ มันบอกเดี๋ยวมันก็หลุดมาเอง นะครับ อ่ะตอนนี้ก็นะครับผมก็ทำไอ้ตัวนี้ ก่อนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ล้างนะครับทำความสะอาด แล้วก็เดี๋ยวก็ไปทดสอบนะครับ นี่มันก็เสร็จแล้วครับแค่นี้เอง สำหรับสวิตช์นะครับ ทดสอบนะครับ ก็ใช้ได้นะครับเปลี่ยนสวิตช์ ธรรมดาธรรมดามากครับ ส่วนใหญ่จะเจอในเรื่องเครื่องเสียงนะ ทีนี้มาในส่วนของ C ครับ Electrolyte ตัวนี้ มันเป็นปริ้นสองหน้านะ ตัวนี้ไม่ใช่ปริ้นหน้าเดียวนะครับเป็นปริ้นสองหน้า ข้างใต้มันจะมีอุปกรณ์ที่มันดีพวก MOSFET วางอยู่ ตัวนี้เป็นวงจรชาร์จนะครับ ผมจะมาเปลี่ยน C กระป๋องนะครับ ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็เติมตะกั่วลงไปนะครับณจุดของตัว capacitor ตัวนั้นอยู่นะครับ เติมลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นั่นหลุดลงมาหนึ่งตัวแล้วทีนี้ก็อีกตัวหนึ่ง ปิ้นมันก็จะไม่ช้ำไม่อะไรครับ ใช้ เติมตะกั่ว อย่างเดียว ครับเดี๋ยวตัวที่ดูตะกั่วมาใช้ทีหลัง ตอนนี้ผมเร่งวิดีโอให้มันเร็วนิดนึงนะครับ ล่วงลงไปละ ขั้นตอนต่อมาก็นะครับ พลิกมาจะดูดด้านไหนก่อนก็ได้ครับเพราะมันต้องดูดสองด้านนะครับตะกั่วมันมันล้นไปอยู่ ดูด อ่า นะครับ แต่บางทีก็เที่ยวเดียวก็ ใช้ได้ครับตรงนี้มันเข้าไม่ได้มันติด แต่ผมก็นะครับ ถูๆมันออกไปก่อนนะให้มันอยู่ฝั่งนู้นให้มันไหลไปฝั่งนู้น ใช้ลวดซับเข้ามานะครับ เอาส่วนเกินมันออก แต่ว่าตะกั่วส่วนเกินนะมันอยู่ในรูอยู่นะมันยังเอาไม่ออกนะ เดี๋ยวผมจะต้องพลิกบอร์ด ไปด้านหนึ่ง เพราะตะกั่วมันอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ดูดมันออกนะครับ นะครับดูดออกแล้วนะ รูมันใหญ่ครับ เป็นพวกอุปกรณ์ลงปริ้นนะครับ ก็ผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นอุปกรณ์ขามันเยอะขนาดไหนก็ถอดออกครับ แต่ถ้ามันลายขาดนะครับคุณก็ต้องมาต่อกันนะครับ ต่อลายนี่แบบมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมาก นะครับก็ทำไปนะครับก็ ไม่เห็นรูเขาเนี่ย รูเบลอเลย เอาซีตัวไลท์มานะครับ ฝั่งที่เขาแรงเงาก็คือขั้วลบนะครับ ทีนี้ก็นะครับหักขามัน พับขามันไว้ครับข้างหนึ่ง ให้มันขึ้นตรงๆอย่างนี้ครับ เพราะอะไรนะครับเวลาเราไปถอดครั้งต่อไปมันจะถอดง่ายๆถ้าคุณพับขาน่ะ ไปพับขาอย่างนี้นะครับมันจะถอดยากนะครับ ตัวนั้นเองแต่ว่ามันก็ถอดได้แหละใช้ตะกั่ว ลงไปแล้วก็ใช้ปลายคัตเตอร์นะครับค่อยๆดัดมันขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวก็จะร่วงลงไป รวมก็ทำเหมือนกันนะครับ ดันขึ้นมานะครับ เท่านี้เองนะครับเนี่ย มันก็จะแผ่นปริ้นจะไม่ช้ำ ถ้าเราฝืนนะก็ดูดอย่างเดียวนะครับ จ่อหัวแรงดูด จ่อปลายหัวแรงดูดนะครับ อีกในไม่ช้านะครับ มันก็จะติดล่อน แผ่นแผ่นปริ้นตรงนั้นหลุดออกมานะครับ อุปกรณ์คุณหลุดจริงนะ แต่แผ่นปริ้นคุณก็หายไปด้วย มันอยู่ในนี้อยู่ตะกั่วคุณนั่นแหละ แต่ถ้าใช้ลวดซับได้ก็จะดีครับ เพราะว่า มันจะไม่ช้ำนะครับ นี่นะครับนี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะไปประกอบมันนะครับ นี่ครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ การถอดอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ จะได้ ทำไว้นะครับ เห็นมันเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ